สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่หมูค่ะ หรือผัดหมี่โคราชนะคะนี่ค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เรามาผัดเส้นเล็กใส่หมูนะคะ ผัดเหมือนผัดโคราชอะค่ะ ผัดเส้นเล็กโคราชนะคะนี่ค่ะ เส้นเล็กค่ะ เนื้อหมูค่ะ หั่นซอยนะคะ คะน้าค่ะ กะหล่ำปีค่ะ หั่นซอยค่ะ ต้นหอม ไข่ไก่ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำหวาน รสดี พริก คั่วนะคะ พริกแห้งคั่วนะคะ นี่ค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย กระเทียมสับ น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมสับ ค่ะ เราเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ กระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปผัดนะคะ ผัด เส้นเล็กนะคะ ผัดโคราชนะคะ เส้นเล็กค่ะ หรือผัดหมี่โคราชนะคะ ผัดเส้นเล็กนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รอก่อนนะคะ ค่ะ หมูเราสุกแล้วนะคะ เราก็เขี่ยไว้ค่ะ เขี่ยไว้ข้างๆนะคะ ใส่ไข่ไก่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ เราใส่ไข่ด้วยนะคะ ผัดเส้นเล็กนะคะ นี่ค่ะ เราก็ขยี้ไข่แดงหน่อยหนึ่งนะคะ เรารอให้ไข่ อันนี้ก่อนนะคะ ให้ไข่สุกนิดหน่อยก่อนนะคะ นะคะ ไข่เริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็คนหน่อยค่ะ คนค่ะ ค่อยๆคนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เรารอให้ไข่สุกทั่วกันก่อนนะคะ เราค่อย เอาเนื้อหมูลงมาค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ เอาเรื่อง หมูลงมาค่ะ คนค่ะ ผัดแบบคล้ายๆโคราชนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องเลยนะคะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ลงไปเลยค่ะ รสดีค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ลงไปเลยค่ะ พริกป่นค่ะ ผัดค่ะ กะหล่ำปีหั่นซอยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คะน้าค่ะ ผัดค่ะ เราผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำค่ะ นี่ค่ะ เราผัดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนค่ะ เส้นเล็กค่ะ ลงไปค่ะ คนค่ะ ค่ะ เส้นเล็กเราสุกง่ายนะคะ เราก็เลยใส่ผักลงไปก่อนเส้นนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเส้นเล็กเราซื้อแบบ สุกง่ายมานะคะ นะคะ แล้วก็ คนเลยค่ะ ไหมคะ เราก็คนค่ะ ค่ะ เราก็ผัดให้ ให้น้ำแห้งก่อนนะคะ เราค่อยพอ นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ค่ะ เหมือนผัดหมี่โคราชนะคะ นะคะ คล้ายๆกันค่ะ เรียกผัดหมี่โคราชก็ได้ หรือผัดเส้นเล็กก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ผัดเส้นเล็กทรงเครื่องนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็รอให้แห้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เส้นเราก็สุกดีแล้วนะคะ เราเอาให้แห้งๆหน่อยนะคะ ค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ ลงไปเลยค่ะ โรยด้วยต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราค่ะ แห้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ทรงเครื่องค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาตัก ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทรงเครื่องนะคะ ใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานมากเลย ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่หมูเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ